ถ้าคุณคือคอกาแฟ ฮัก คอฟฟี่ 32 in 1 กลับมามอบความหอมอาราบิก้าแท้ ความเข้มข้นแบบศูนย์คอเลสเตอรอล ความอร่อยที่ไร้ไขมันทรานส์ และสุขภาพที่ดีให้กับคุณอีกครั้ง ด้วยสารสกัดคุณภาพที่เพิ่มให้แบบพรีเมียม พร้อมมาตรฐานการผลิตที่คุณมั่นใจ มาเปลี่ยนกาแฟแก้วเดิมให้เติมเต็มสุขภาพคุณในทุกวันกับ ฮัก คอฟฟี่ 32 in 1
ฮัก คอฟฟี่ 32 in 1 ราคาปกติกล่องละ 590 บาท แต่วันนี้หากคุณซื้อ 2 กล่องรับไปเลยอีก 2 กล่องฟรี แต่เดี๋ยวยังไม่พอ เราแถมไปเลยให้อีก 12 ซอง รวมทั้งหมดได้ไปถึง 92 ซอง เฉลี่ยแก้วละ 10 บาท ซึ่งมูลค่ารวมทั้งหมดอยู่ที่ 2,655 บาท แต่พิเศษวันนี้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ราคาเพียง 999 บาท และโปรโมชั่นที่ 2 เซ็ตครอบครัวแบบจุใจ เพียงซื้อกาแฟฮัก คอฟฟี่ 32 in 1 จำนวน 2 เซต ซื้อ 4 แถมฟรีอีก 4 รวมทั้งหมด 8 กล่อง แต่ยังไม่หมดเท่านี้เราแถมเพิ่มให้อีก 24 ซอง แค่นี้ยังไม่พอเราแถมให้กับแก้วกาแฟฮัก คอฟฟี่อีก 1 ใบ มูลค่า 150 บาท มูลค่ารวมทั้งหมดอยู่ที่ 5,400 บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 1,998 บาท เรียกได้ว่าลดหนักมากๆ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ทั้ง 2 โปรนี้เรามีให้แค่ 100 เซตเท่านั้นนะครับ สั่งซื้อได้ง่ายๆ เพียงแอดไลน์ MV Mall และไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังสามารถสั่งซื้อได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ mvmall.tv